ผมไม่ไม่เคยเล่นหนังกับพี่พจน์อานนท์ด่าเลยนะ
จริงป่ะ
นั่นเป็นวันแรกนะที่เขาด่าผมต่อหน้าพี่พี่จำได้ไหมผมบอกครูกะปิเชิญครับเชิญครับเชิญครับอ่ะ
เออ เออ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 จำได้
แล้วเขาด่าผมอะอายมากด่าผมแล้วก็เลยโทรไปหาป๋อง
เออ
ป๋องก็บอกว่าเหมือนกูเลยห้าคิวแล้วไม่คุยเรื่องตังค์เลย
อุ้ย
อุ้ยได้ทีก็คือแบบนินทาเลยเหรอ
มึงไงได้นิกกี้นะต่อไปดีนะ
แล้วน้อยใจพจน์อานนท์ด้วยครับ
เออ
เพราะว่าโปสเตอร์เขาต้องการต้องการให้เป็นรูปเขา
เออโคกะโหลกอะนะ
แล้วพจน์ไปเอารูปแจ๊สกับยูโรขึ้นน้อยใจครับ
เฮ้ย จริงป่ะ
ไม่มี
น้อยใจครับ
มึงเหมือนผีเจาะปากไม่พูดนิกกี้
พูดจริงไหมล่ะ
กูไม่เคยพูด
เอาผมเป็นคนตอแหลเอา
ใช่
ผมดาราโกหกเอาสิ
มึงนะมึงเหมือนไอ้หนุ่มเมื่อตอนสมัยอายุเท่ามันอ่ะมึงเหมือนมันเลยอ่ะ
พี่หนุ่มเขาก็น่ารักเขาก็ตั้งใจเล่นหนังพี่แก้วเขาก็น่ารักแต่เขาก็ตะกุตะกักไปหน่อยแค่นั้นเอง
เออ
เล่น take อยู่นั่นน่ะ take แล้ว take อีก take แล้ว take อีกเนี่ย
แต่เขาไม่เคยเล่น
จำได้ป่ะ
จำได้พี่
เขาไม่เคยเล่น
ไม่แต่เป็นหนังเป็นหนังที่พี่หนุ่มก็ตั้งใจเล่นด้วยไงอาจจะพูดถึงหนังแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องฟู้ดทรัคครับหมูเด้ง
โอ้ย
แปดสิงหาคม
กูเห็นง้างปากมาตั้งนานแล้วกูว่าแล้ว
ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ หมูเด้งอร่อยเป๊ะไม่โป๊ะ